วันนี้เนี่ยศิลปะเนี่ยจะให้งาน ปิดไมค์ลูกปิดไมค์ ปิดไมค์นะจ๊ะคนดี คนดีของคุณแม่ปิดไมค์ ปิดไมค์ยังยังไม่ปิดอธิบายไม่ได้เดี๋ยวไม่รู้เรื่อง อ่ะ วันนี้งานของ หนู ก็จะอยู่ใน worksheet ใน worksheet หนูต้องทำอะไรบ้าง ใน worksheet เนี่ยจะมีงานของคราวหน้าด้วย นะคะ ใน worksheet จะมีงานของคราวหน้าด้วย
คุณครูสวัสดีค่ะ
โอ้ยหนูคะเขาเปิดไปวิชาหนึ่งแล้วลูก ไม่เข้ามายังไม่ต้องสวัสดีนะคะถ้าครูสอนอยู่ไม่ต้องสวัสดีแล้วหนูนั่งเรียนอย่างเดียวเลยเข้าใจไหมคะ เข้าใจไหมคะ อ่ะ
เข้าใจค่ะ
อ่ะดูนะคะ
ใจค่ะ
อันบนเนี่ยฝึกเคาะจังหวะโทนเนี่ยให้หนู ฝึก อาทิตย์หน้า เราจะเคาะจังหวะโทนกัน นะคะอันนี้ให้กลับไปฝึกก่อนนะคะแต่สิ่งที่หนูจะต้องทำในวันนี้ สิ่งที่หนูจะต้องทำในวันนี้ก็คือข้างล่างข้างล่างนี้
หนึ่ง สอง สาม
อุ้ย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 ปิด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  อ่ะ สิ่งที่หนูจะต้องทำก็คืออันนี้ ทำอะไร ปิดไมค์จ้าปิดไมค์ แมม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 คือชื่อแม่ใช่ไหมคะ <laughs> นั่งเฝ้าเลย อ่ะ
วันนี้เราจะมาฝึกวาดโทนกันนะคะ เริ่มจากการที่เราวาดวงรี
ดูนะ อันนี้เราจะวาดโทนกัน
วงรีเสร็จแล้วเราก็
นะวาดโทนกัน
วาดกึ่งสี่เหลี่ยมนะคะ กึ่งสี่เหลี่ยมแต่ด้านล่างมนนิดนึง
คุณครูมีการอธิบายไปอยู่ว่า
มนก็คือเส้นโค้งนั่นเองนะคะ
มันวาดจากวงรี
แล้วก็วาดเส้นทรงกระบอก
นะคะแล้วก็สี่เหลี่ยมมนมน
ปลายมาเล็กน้อย
ปิดไมค์ค่ะ
แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นแล้วเราก็ใส
แล้วก็เป็นสายลวด
่ขอบ
นะคะเป็นสายลวดมีขอบ
ขอบเนี่ยเหมือนกับเป็นลวดนะคะ สมมุติว่ามันเป็นลวดด้านบนและด้านล่าง
ดูนะ
เมื่อเราได้ลวดทั้งบนและด้านล่างแล้วนะคะ คราวนี้เราก็ ทำให้เห็นชัดเจนว่าเส้นลวดของเขามีประมาณนี้ เราก็จะเติมเส้นเข้าไป แต่ก่อนที่เราจะเติมเส้นเราวาดเส้นใหญ่ๆก่อนดีกว่านะคะ มันจะได้ชัดเจน เมื่อเราใช้เส้นหนาๆแล้ว จริงๆเด็กๆ ถ้ามีเส้นบางๆก็ได้นะคะ แต่ปากกาครูบังเอิญมันไม่มีเส้นเล็ก เส้นเล็กมากๆมันก็มองไม่เห็นอีก นะคะ สามารถตกแต่งให้มันมีแสงเงาในตัวเองได้ หลังจากนั้นแล้วเราก็เติมสีอ่อนเข้าไปค่ะ เติมสีอ่อนเข้าไปเสร็จแล้ว เราก็ค่อยๆไล่สีนะคะ เราจะดูเฉดสีที่เป็นเฉดสีที่เป็นโทนไม้นะคะ ไม้เราก็จะใช้ประมาณสี เหลืองน้ำตาลแล้วก็ดำ งานวันนี้ครูจะใช้ทั้งหมดสามโทนนะคะ เมื่อเส้นมันทับอยู่ด้านด้านในของกลองเนี่ยมันจะเป็นสีน้ำตาลใช่ไหมคะ ครูให้มันเป็นสีน้ำตาลละกัน ด้านที่โดนแสงจะเป็นสีอ่อนหน่อย ด้านที่ไม่โดนแสงก็จะเป็นสีเข้ม หลังจากนั้นเราก็ตกแต่งเติมเงาเข้าไป ด้วยสีดำ นะคะเติมเงาเข้าไปด้วยสีดำ แล้วเราก็ค่อยๆไล่ไล่เงาเบาๆนะคะไล่เบาๆหรืออาจจะใช้สีเทาก็ได้นะคะตรงช่วงนี้ แล้วก็เติมพื้นเข้าไปค่ะ เติมพื้นให้กับ โทนของเรา วันนี้ ครูวางโทนไปในแนวนอนไปซะแล้ว แล้วก็เติมชื่อเราเข้าไปนะคะ เอาละค่ะเด็กๆคราวนี้นะคะไอ้วงกลมวงรีเนี่ยเราก็
อ่ะ เดี๋ยวจะส่งเข้าไปให้ดูว่าต้องทำอย่างไร นะคะแล้วก็ มาทำงานข้างล่างนี้ เหมือนเดิมมีให้เติมมีให้เติม อีกแล้ว นะคะมีให้เติมมีให้คลิก ตรงนี้ ให้บอกว่ามันเป็นขั้นตอนที่เท่าไหร่ นะคะ แล้วช่องข้างล่าง ให้บอกว่ามันมีรูปร่างอย่างไร นะคะมีรูปร่างอะไรบ้างพิมพ์ลงไป นะคะพิมพ์ลงไปเสร็จแล้วอย่าลืมพิมพ์ชื่อชั้นเลขที่
ครับ
เสร็จแล้วทำยังไงต่อลองบอกครูสิคะ
ค่ะ
หลังจากพิมพ์ชื่อชั้นเลขที่แล้วส่งยังไงต่อคะ
สอง
แล้วทำไงต่อคะทำอะไรต่อ ต้องมีกดอะไรไหม มีกดอะไรไหม
เนี่ย
ส่งครับ
กดอะ
ส่ง
ส่งไงอะ
ส่งครับ
ส่งไหนอะ
กด
กดปุ่มไหน
ครับ
กดปุ่มไหน
ปุ่มสีฟ้า
อ่ากดอ่ากดปุ่มสีฟ้าอ่ะแม่กดตามนะหนูสั่งให้แม่ทำนะ อ่ะกดปุ่มสีฟ้าแล้วทำยังไงต่อคะ
แล้วก็ไปเอกสารครับที่เอกสาร
ไปซองเอกสารนะคะ
เอกสาร
อ่ามาซองเอกสารใช่ไหมคะ อ่ากดซองเอกสารแล้วทำไงต่อคะ
ใช่ แล้วที่หนึ่งเขียนชื่อครับ
กด
อ่าชื่อใครคะ
ครับ
อันที่หนึ่งชื่อใครคะลูก ชื่อใคร
ชื่อเราครับ
อ่าชื่อเราอันนี้ชื่อเราของอันนี้ชื่อเราอันนี้ชื่อครูนะ อันนี้ชื่อครูแต่ของหนูเขียนชื่อครูไหม
ไม่ต้อง
อ่า
ครับ
หนูเขียนชื่อใคร
ชื่อเราครับ
ชื่อตัวเอง
อ่าเขียนชื่อตัวเองนะคะ
เองครับ
บรรทัดที่สองทำอะไรคะ
บรรทัดที่สอง
ไม่ได้เขียน
สองเขียนเลขที่แล้วก็ชั้น
อ่า
แล้วก็
หนูเขียนชั้นก่อนเลขที่นะลูกป
ปสองครับ
สอง เออทับอะไรไม่รู้เลขที่ เลขที่ อ่า เสร็จแล้วไป ไปบรรทัดต่อไปทำอะไรคะ ใส่อะไรคะ
ต่อไป
เลือกวิชาครับ
วิวิอ่าเลือกวิชา วันนี้วิชาอะไรคะแผ่นนี้ แผ่น
วันนี้วิชาดนตรี
อ่า อันเนี้ย อันนี้คือ
ครับ
อ่า ทัศนศิลป์ครับ
ดนตรี
อ่า เพราะฉะนั้นมันมีทั้งทัศนศิลป์ทั้งดนตรีทั้งนาฏศิลป์เราจะรวมเรียกว่าวิชาอะไรคะ
ดนตรี
วิชาอะไรคะ วิชาศิลปะลูกเออวิชาศิลปะ
ศิลปะ
ถ้ารวมสามวิชาเราเรียกศิลปะนะ ศิลปะปสองอ่า ต่อไปใส่อะไรคะ
ใส่
ต่อไปใส่อีเมลครู
อ่า ใส่อีเมลครู อีเมลครูสะกดยังไงคะ
B U A
อ่า สะกดสิคะ
เอามาเป็นสะกด
อีเมลครูสะกดยังไงคะ
ไงบ้าง
ตัวอะไรมั่งนะ
ถ่ายแม่เห็น มาวินสะกด
อ่ะให้คุณครูขยาย อ่ะได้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  คุณครูขยาย ครูขยายหน่อยนะคะ เดี๋ยวนะ แป๊บ อ่ะคุณครูขยาย อ้าว สะกดสิ
D
D
U
U
A
A
N
N
E
G
T R
R
A T
R
ห้าเจ็ดเจ็ด
R
แอท
at
G
G
M
M
A
A
I
I L
L dot
dot
dot C O N
เก่งมาก แล้วทำไงต่อคะ
O M
อ่ะแล้วไงต่อคะ
O M
แล้วทำไงกดตรงไหน กดตรงไหน คุณแม่ปล่อยลูก คุณแม่ปล่อยลูก อ่ะกดตรงไหน กดตรงไหน สีดำหรือสีสีฟ้า
ฟ้า
อ้า กดสีฟ้าก็ไม่ต้องส่งสิลูก มัน cancel C A N can
สีแดงครับ
เออ กดสีดำ กดสีดำลูก กดสีดำ กดสีดำ แล้วมันก็จะทำไม มันก็จะขึ้น
ก็จะส่ง
มันก็คือขึ้นมา มันจะขึ้นตัวเล็กๆก่อน มันจะขึ้นตัวเล็กๆแบบนี้ เราก็กดโอเค โอเคปั๊บ มันก็ถึงจะแคปได้ใช่ไหมคะ แล้วเราก็แคป อ่าแล้วเราก็แคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งกันเหนียว อ่ากันเหนียว ถามว่ากันเหนียวทำไมเอาไว้เตือนความจำว่าเราส่งงานคุณครูแล้วนะคะแคปไปวางใต้โน้ตครูเพื่อให้รู้ว่าคุณครูครูขาหนูส่งงานแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ เอาละวันนี้เราก็เรียนจบทั้งหมดสามวิชาแล้วดนตรีศิลปะนาฏศิลป์การบ้านดนตรี การบ้านดนตรีกับนาฏศิลป์ก็คือ การบ้านดนตรีนาฏศิลป์ก็คือร้องเพลงแล้วก็รำประกอบนะคะ ส่วนการบ้านศิลปะก็คือวาดรูปโทนนี่นะคะและเคาะฝึกเคาะจังหวะโทนนะคะ เข้าใจไหมคะ เข้าใจนะคะ
เข้าใจค่ะ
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 อ่าทีนี้อาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้า เด็กๆคะอาทิตย์หน้า คุณ อาทิตย์หน้าทำอะไรอาทิตย์หน้า เราจะมีเทศกาลลอยกระทงใช่ไหม
ค่ะ
เพราะฉะนั้น ชั่วโมงครูนกฟังดีๆชั่วโมงครูนกอาทิตย์หน้า ดูซิว่านักเรียนจะแต่งกายด้วยชุดไทยเป็นไหม โอ้ ถ้าเราไม่มีชุดไทยเราจะทำยังไง มีผ้าขาวม้าไหม
ไม่ซื้อ
ไม่ซื้อไม่ซื้อห้ามซื้อเด็ดขาดเออห้ามซื้อเด็ดขาด นะห้ามซื้อ ที่บ้านมีผ้าถุงไหม ที่บ้านมีผ้าขาวม้าไหมอ่ะมีผ้าขาวม้าไหม
มี มีค่ะ
มีผ้าพันคอไหม
มีค่ะ
เอามันมาทำให้เป็นเป็นชุดไทยได้ไหมคะ เออ
ได้ค่ะ
เสื้อยืดของเราแขนกุดมีไหมถ้าเราไม่มีถ้าเราไม่มีเสื้อชุดไทยเราก็ใช้เสื้อแขนกุดก็ได้หรือไม่ก็เสื้อลูกไม้สวยๆก็ได้หรือว่าเสื้อลายดอกก็ได้ นะ ชั่วโมงครูอาทิตย์หน้านะ เออชั่วโมงครูอาทิตย์หน้านะทำหน้าสวยๆมาเลยนะคะ ทำหน้าสวยๆทำหน้าหล่อๆมาเลยนะคะ โอเคไหมคะ
ค่ะ
อ่าไม่ต้องไม่ต้องพ่นไฟแบบนพคุณนะคะ นพคุณพ่นไฟไม่เอานะคะ ขา
ค่ะ
เข้าใจไหมคะ
เพราะต้อง ทำไหมครับ
อะไรนะ
เข้าใจค่ะ
เข้าใจว่า เข้าใจว่า อา อาทิตย์หน้าเราจะ
เพราะจังหวะโทนต้องถ่ายคลิปไหมครับ
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องยังไม่ต้องยังไม่ต้องเคาะจังหวะโทนยังไม่ต้องค่ะยังไม่ต้องถ่ายวันนี้ถ่ายเฉพาะร้องเพลงกับรำนะคะร้องเพลงกับเราถ่ายทีเดียวนะไม่ใช่ถ่ายสองเที่ยวนะไม่ใช่ร้องเที่ยวหนึ่งแล้วรำเที่ยวหนึ่งไม่ใช่นะ ร้องกับรำไปพร้อมกัน อ่ะ โอเคนะ คราวหน้าเจอกันในชุดน่ารักน่ารักนะจ๊ะ
ชุดอะไรก่อน
ค่ะ
Goodbye
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
Goodbye ค่ะ สวัสดีค่ะ
บายสวัสดีคร
มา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 เอาเด็กออกแล้ว
ั บ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ